โหส่องภาพ แต้ว ณฐพร ในงานแต่ง ปอย ตรีชฎา สวยเกินเบอร์เจ้าสาวมาก โอ้โหส่องภาพ แต้ว ณฐพร นางเอกดังในงานแต่ง ปอย ตรีชฎา บอกเลยว่าสะดุดตา ออร่าจับสวยเกินเบอร์เจ้าสาวมาก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับ ปอย ตรีชฎา ที่ได้เข้าพิธีแต่งงาน โอ๊ค ภัควา เป็นสะใภ้หงส์หยกเต็มตัวแล้ว อีกทั้งตัวแม่วงการบันเทิงอย่าง อั้น พัชราภา นั้นก็ได้มางานเลี้ยงฉลองสมรส ปอย ตรีชฎา พร้อมกับโพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตราเอเกรมว่า ยินดีด้วยนะคะ สวยที่สุดเลย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพ แต้ว ณฐพร นางเอกดังในงานแต่ง ปอย ตรีชฎา บอกเลยว่าสะดุดตา งานนี้ แต้ว ณฐพร จะออร่าจับสวยเกินเบอร์เจ้าสาวขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย